อันนี้นะครับเป็น ขบวนของ บรรทุกโลงนะครับ ไปมอบให้กับผู้ยากไร้อำเภอนาดีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ อย่าไปอย่าไปนะครับ สวย สวยนะครับ สวยครับสวยครับ ครับ รถประมาณ50ประคันไม่ใช่50ประคัน60ประคันนะครับเกือบ70คัน นะครับ ครับยาวไปนะครับ อันนี้ยังเป็นขบวนบรรทุกโลงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรถของ ปิดท้ายนะครับปิดท้ายแล้วก็จะมีรถของ ร่วมขบวนนะครับไม่ได้บรรทุกโลงแต่บรรทุกพวก ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ นะครับสวยครับสวย ครับ ดีครับเป็นขบวนมากครับไม่เกะกะขวางทาง ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปนะครับ โอเค ครับ ยังไม่หมดนะครับบัวเรายังไม่หมด นะครับ มานะครับ ครั้งสุดท้ายใช่ไหม